สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเทียนหอมไล่ยุงจะมานำเสนอขั้นตอนวิธีการทำค่ะ ชื่อสมาชิกกลุ่มทั้งหมดมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำเปลือกส้มที่เราปอกหรือแกะไปเนี่ยมาต้มในกาน้ำร้อนนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ ระหว่างรอเราก็มาทุบเทียนรอนะคะ ให้ละเอียดละเอียด ทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าหั่นก็ได้ค่ะ แบบนี้ หั่นหรือทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆให้มากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราหั่นเสร็จทุบเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในเปลือกส้มที่เราคว้านไส้ออกไปตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปอบค่ะ อบให้เทียนละลายในเปลือกส้มนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอเทียนหอมไล่ยุงนะคะ
แล้วก็ได้ออกมาสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ
ที่ทำจากเปลือกส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง
แล้วก็จะลองจุดดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ใช้ใน
ค่ะ แล้วก็ลองจุดดูอันนึงก่อนนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้ยมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ อ่าขอพรละหนึ่งค่ะ ขอพรอาเปาค่ะปรบมือเรียบร้อย แล้วก็อันนี้จะมาลองสีเขียวฟ้านะคะ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสีที่สองนะคะ
เป็นสีที่ทำขึ้นมาแบบว่าบังเอิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าสีฟ้าเขียวค่ะ จะมาลองดูว่ามันจะ
อ่ะจุดนะคะ
แบบ หอมไหมนานไหมเออที่มันจะหมด
อ่า Happy birthday อ้าวจะมาอีกแล้วอ้าวไม่ใช่ อ่ายิ้มไปเลยค่ะหนึ่งแบบ <laughs> มองอะไรกัน มองอะไรกัน อ่าแล้วก็ทำสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย